ครับผม วันนี้ก็ได้กระทะใหม่ครับ นี่แกงปลา ต้มปลา ต้มปลาเองครับ ข้างหน้ามีปลา ด้านหน้ามีหลังปลาครับ เหมือนโรงงาน ทุ่งนาครับ ทุ่งนาครับ ทุ่งนา โอ้ เนี่ย สถานที่ทำงาน ไปงานก่อสร้างนะครับเนาะ มีลูกสาว ลูกสาวเนาะ ครับ ไปไหนไปด้วยกัน ครับ ตามนี้ครับ วันนี้ก็จะขึ้นเสา จะได้ขึ้นเสา ดูยังไงขึ้นเสาก่อนครับ ประมาณนี้ครับ ครับ งานก่อสร้าง ข้างหน้าก็มีต้นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ เป็นป่าครับ อากาศร้อนครับ ช้าๆ วันนี้อากาศร้อนพอสมควร สมควรครับ ยังพร้อม พร้อม ครับ ตรงนี้ก็ตึกของธรรมกาย ตึกสูงครับ ตึกสูงของธรรมกาย ตรงนี้ก็โรงงาน ตรงนี้ก็โรงงานเป็นทาง ไป เป็นต้นไม้ข้างๆหมู่บ้าน ริมคลองครับริมคลองริมคลองสอง ริมคลองสองครับ นี่ครับ ริมคลองสอง นี่ก็ใช้งานนะครับ ทำเองอยู่เอง คนอยู่ไม่ทำคนทำไม่อยู่ชีวิตไม่จำเจ ต้องทำเองครับ แค่นี้ก็หาผักหาปลากินได้ครับ ตามทุ่งนา ก็มีดอกสโหน แล้วก็ต้น อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย กินได้ครับต้นเนี้ย ยอดสโหนก็กินได้ ผักตำลึงอะไรพอมีเยอะ ครับ นี่ครับ ต้นสโหน ต้นดอกสโหน พวกต้นอะไรนะใบอะไรต้นอะไร มันเป็นฝักยาวๆครับผม ผมจำไม่ได้ ครับผม ตามนี้แล้วก็รถเข้ามา รถเอาของมาลงครับ ในโรงงาน รถเอาของมาลงที่โรงงานครับผม มีต้นกล้วยด้วยครับแล้วก็มีต้นไอ้ดอกอะไรนะตรง ผมจำนะกระเฉดก็มีครับผักกระเฉดก็มี นี่ครับ ตามนี้ครับ ตามนี้ครับ ครับ ตามที่เห็นนะครับ สภาพ ครับผม คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับผมคลิปหน้าเดี๋ยว ให้ดูสถานที่ใหม่อีกที่หนึ่ง ครับผมสวัสดีครับจุงกะ แชนแนล ครับขอบคุณครับที่ติดตาม ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับผมขอให้มีโชคมีลาภครับผม งวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ